Holysai
KZ AS16 Pro ชุดหูฟังตัวท็อปจากทาง KZ ผู้นำชุดหูฟัง budget ที่นักฟังเพลงทุกคนคุ้นเคย ต่อยอดความสำเร็จจากสุดยอดหูฟังเรือธงอย่าง KZ AS16 ด้วย driver 8 ตัว ครอบคลุมทุกย่านเสียงอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Holysai ทุกคนนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวหูฟังค่ะ วันนี้เรามีแบรนด์หูฟังยอดนิยมของนักฟังเพลงอย่าง KZ ซึ่งมีสินค้าในตลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็น KZ ZST KZ ZSN Pro X และรุ่นอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แล้ววันนี้ทางเรา Holysai มีหูฟังรุ่นใหม่จากทาง KZ นั่นก็คือเจ้าตัว KZ AS16 Pro นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากทางเรา Holysai ที่เราจะบอก ถ้าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 500 ไลค์ก่อนวันที่ 1 ตุลา เราจะทำการสุ่มแจก KZ AS16 Pro ตัวนี้จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้น เพื่อนๆสามารถดูกติกา และการประกาศผลได้ที่แฟนเพจหูฟัง หรือลิงก์ Facebook ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้เราไปดูกันได้เลยค่ะ หลายๆคนคงคุ้นเคยกับแบรนด์หูฟัง KZ หรือชื่อเต็มว่า Knowledge Zenith แบรนด์หูฟังที่นักฟังเพลงคุ้นเคยกันดีนั่นเอง โดย KZ เป็นทั้งโรงงานผลิตหูฟัง บอดี้ สาย รวมถึง driver ด้วยความที่ทาง KZ เป็นผู้ผลิตและพัฒนาเองทำให้เราได้เห็นหูฟังคุณภาพ ออกมาวางจำหน่ายในท้องตลาดกันอย่างมากมายหลายรุ่น และวันนี้ทาง KZ ได้ปล่อยเจ้าตัว KZ AS16 Pro หูฟัง in-ear ที่มาพร้อม driver BA ถึง 8 ตัว ที่พัฒนาต่อยอดจากรุ่นตัวท็อปอย่าง KZ AS16 มาเป็นเจ้าตัว KZ AS16 Pro ที่เน้นคุณภาพ มีความครอบคลุมทุกย่าน ทุกความถี่เสียงทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ โดยตอนนี้ทางเรา Holysai มีจำหน่ายทั้งตัวมีไมค์และไม่มีไมค์ทั้งสองสี ได้แก่สีฟ้าอมเขียวและสีดำ เพื่อนๆ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งในเว็บไซต์ Holysai และทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น Lazada Shopee DJ Knock Knock Mercular และสามารถสั่งซื้อง่ายๆ ผ่านทาง Line @FiiO หรือสั่งซื้อผ่าน inbox Facebook ที่แฟนเพจหูฟังได้เลย ก่อนจะแกะกล่องเจ้าตัว KZ AS16 Pro กัน อย่าลืมเตรียมหูฟังให้พร้อม เพื่ออรรถรสในการฟังเสียงแบบ ASMR ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ รายละเอียดการออกแบบ ตัวชุดหูฟังทำจากเรซินผสมโลหะ ด้วยกระบวนการ Metal Inlay ขั้นสูง และใช้เทคโนโลยี Diamond Cutting Element และเทคนิค Metal Plastic Lamination ในการวาดลวดลายและการเคลือบผิวของตัวชุดหูฟังทำให้ตัวบอดี้หูฟังมีความทนทานต่อการใช้งาน ลักษณะตัวบอดี้ใส มองเห็น driver แบบ BA อยู่ด้านใน รองรับสายสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.75 มิลลิเมตร ตัวหูฟังมีระบบแยกเสียงซ้ายขวาอย่างชัดเจน ทำให้ง่ายต่อการติดตั้ง และยังสามารถอัปเกรดสายเพื่อต่อยอดคุณภาพเสียงได้อีกด้วย ในส่วนของสายสัญญาณ เป็นแบบ 2 pin ขนาด 0.75 มิลลิเมตร เป็นสายชุบเงินถักความบริสุทธิ์สูง ด้วยพื้นผิวของแกน OFC ที่ครอบด้วยเงิน จะช่วยให้ลดค่าความต้านทานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้รายละเอียดเสียงของการฟังเพลงมีคุณภาพมากขึ้น โดยตัวสายมีให้เลือกทั้งแบบมีไมค์และไม่มีไมค์ ตัวชุดสายสวมใส่สบาย ไม่เมื่อยหู มีทั้งแบบมีไมค์และไม่มีไมค์ KZ AS16 Pro มาพร้อม driver BA ถึง 8 ตัว โดย KZ ได้เลือกใช้ driver BA ของค่าย KNOWLES ชื่อดังของอเมริกาทั้งหมด โดยแบ่งการทำงานของ driver แต่ละตัวตามนี้ เสียงย่านสูง ใช้ driver KNOWLES รหัส 13736 ถึง 4 ตัว ที่จะช่วยทำให้รายละเอียดของเสียง มีความชัดเจนในย่านกลางและเสียงสูง ย่านร้อง การแยกชิ้นดนตรีทำได้ชัดเจนขึ้น โดยใช้ driver KNOWLES รหัส 29689 ถึง 2 ตัว ย่านต่ำ ใช้ KNOWLES รหัส 2955 ถึง 2 ตัว ทำให้เบสมี dynamic ฟังสนุก โดยใช้เทคโนโลยี Electronic Frequency Division ควบคุมการทำงานของ driver ส่วนตัวท่อนำเสียงนั้นเป็นแบบโลหะ ลักษณะพิเศษจะมีโครงสร้าง3ทางแบบใหม่ โดยท่อนำเสียงในแต่ละท่อจะออกแบบให้มีอัตราการไหลของอากาศ ด้วยการขึ้นรูปการพิมพ์ รูปแบบ 3 มิติ ในระดับอุตสาหกรรม เพื่อให้มีคุณภาพเสียงที่แม่นยำ และให้รายละเอียดเสียงได้เป็นอย่างดี ในส่วนของคุณภาพเสียง ในความคิดเห็นส่วนตัว ด้วยคุณสมบัติของ driver ที่อัดมาในเจ้าตัว KZ AS16 Pro ตัวนี้ ทำให้รายละเอียดของเสียงที่มีคุณภาพ ให้รายละเอียดที่ดี เบสมี Impact มีความกระชับ ฟังสนุก เสียงแหลม ทำได้ดี ให้รายละเอียดชัดเจน ไม่คมบาดหู การแยกชิ้นดนตรีทำได้อย่างชัดเจนและมีมิติ ในย่านเสียงร้อง แอบถอยเล็กน้อย แต่ยังคงให้ความชัดเจน และเนื้อเสียงมีความอิ่มตัว เวทีเสียงมีความกว้างระดับกลาง และด้วยคุณสมบัติของ driver BA ทั้ง 8 ตัว ทำให้คุณภาพเสียงที่ออกมา มีคุณภาพครอบคลุมทุกย่านเสียง สมกับการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้านี้เลยทีเดียว การออกแบบ KZ AS6 Pro ตัวหูขึ้นรูปด้วยวัสดุเรซินใส ผ่านกระบวนการฝังด้วยโลหะ Metal Inlay ขั้นสูง และเสริมความสวยงามให้ชุดหูฟังด้วยเทคโนโลยี Diamond Cutting Element กับ Metal Plastic Lamination การสร้างลวดลายบนตัว faceplate หูฟังที่สวยงาม และมีความทนทาน ด้านในบรรจุ driver BA ทั้ง 8 ตัวได้อย่างลงตัว ด้วยเทคโนโลยี Electronic Frequency Division ที่จะช่วยให้ KZ AS16 Pro ได้คุณภาพเสียงที่ให้รายละเอียดเสียงที่ชัดที่สุด ฟังสบาย ไม่รู้สึกล้า ด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้สามารถฟังต่อเนื่องได้อย่างสบายๆ คุณภาพเสียง KZ AS16 Pro ที่มาพร้อมกับ driver BA ทั้ง 8 ตัว และคุมแต่ละย่านเสียงในแต่ละชุด บวกกับคุณภาพของสายชุบเงินที่ทาง KZ ให้มาทำให้จุดเด่น คือการให้รายละเอียดเสียงที่ชัดเจน การแยกชิ้นดนตรีทำได้ดี เบสมีจังหวะ ไม่กระแทกจนเกินไป เสียงแหลม ให้รายละเอียดที่ชัดไม่บาดหู การแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้ละเอียดและชัดเจน โดยรวมแล้วลักษณะเสียงจะออกไปในทางเน้นรายละเอียดของเสียง ตามแบบฉบับของ KZ อย่างเช่นเคย โดยความรู้สึกส่วนตัว KZ AS16 Pro เป็นหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง ทำให้ยิ่งฟังเพลงแนวเสียงยิ่งน่าสนใจ คุ้มค่ากับการรอคอยการอัปเกรดถึง 4 ปีจริงๆ จุดขายของ KZ AS16 Pro ด้วยการใส่ driver BA ถึง 8 ตัว โดยเลือกใช้ driver KNOWLES จาก USA โดยการแบ่ง driver ออกเป็นชุด เพื่อควบคุมย่านเสียงแต่ละย่านให้มีคุณภาพ จะเห็นได้ว่าการจัดวาง driver ทั้ง 8 ตัวใน KZ AS16 Pro สามารถครอบคลุมได้ทุกย่านเสียง ถือเป็นจุดขายที่หูฟัง budget ตัวท็อปน้อยราย ที่จะทำได้ขนาดนี้ในราคา 2,000 ต้นๆเท่านั้น ความคุ้มค่า KZ AS16 Pro เมื่อได้ลองฟังครั้งแรกทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างในคุณภาพเสียงจาก KZ รุ่นอื่นๆ ด้วยความโดดเด่นของการออกแบบหูฟัง การจัดวาง driver ที่ดึงประสิทธิภาพของคุณภาพเสียงออกมาได้อย่างเต็มที่ สมกับการกลับมาของตัวท็อปรุ่นพี่อย่าง KZ AS16 และเมื่อเปรียบคุณภาพเสียง ถือได้ว่าเกินค่าตัวไปมากเลยทีเดียว ซึ่งน้อยมากที่จะเจอชุดหูฟัง ที่มี driver ครอบคลุมทุกย่านเสียงได้ทั้งหมด ใน rate ราคาเดียวกันแบบนี้ เรียกได้ว่าการพัฒนาของเจ้าตัว KZ AS16 Pro เป็นหูฟังที่ต่อยอดจากเจ้าตัว KZ AS16 อดีตตัวท็อปของ KZ ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม การจัดเรียง driver BA ถึง 8 ตัว ควบคุมในแต่ละย่านเสียง ทำออกมาได้อย่างลงตัว รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว เน้นรายละเอียดเสียงที่ชัดเจน ฟังสบาย ถือว่าเป็นชุดหูฟังคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ และคุ้มค่า ในราคาเริ่มต้นที่ 2,390 บาท ในรุ่นธรรมดา และ 2,490 บาท ในรุ่นมีไมโครโฟน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ กับการรีวิวเจ้าตัว KZ AS16 Pro ตัวนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากทางเรา Holysai อะอย่าเพิ่งปิดคลิปที่เราจะบอก ถ้าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน 500 ไลค์ก่อนวันที่ 1 ตุลา เราจะทำการสุ่มแจก KZ AS16 Pro ตัวนี้จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านไปเลยค่ะสำหรับผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้น เพื่อนๆสามารถดูกติกา และการประกาศผลได้ที่แฟนเพจหูฟัง หรือลิงก์ Facebook ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมร่วมสนุกกันนะ บ๊ายบาย